การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหลักของการประเมิน โดยใช้เกณฑ์มาตรฐาน และประยุกต์ใช้กระบวนการการโค้ชเพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จุดเน้น ของแนวคิดการประเมิน กับการโค้ช ก็มีความแตกต่างกัน อย่างน้อยใน4มิติดังต่อไปนี้ มิติที่1ในเรื่องของวัตถุประสงค์ การประเมิน จะมีจุดเน้นของวัตถุประสงค์ไปที่การวัดผล และก็การปรับปรุง ซึ่งมีข้อดีที่จะทำให้โรงเรียนเนี่ยได้ทราบสถานการณ์ของตัวเองว่ามีจุดเด่นนะครับหรือข้อที่ควรปรับปรุงในเรื่องใด ในขณะที่การโค้ชเองนะครับจะมีจุดเน้นในแง่ของการเปลี่ยนแปลง ในมิติของเครื่องมือ การประเมินจำเป็นจะต้องมีหลักเกณฑ์มีมาตรฐานเข้ามาช่วยเพื่อทำให้การประเมินนั้นเนี่ยนะครับเป็นการประเมินที่มีความน่าเชื่อถือเป็นการประเมินที่สามารถที่จะสะท้อนความจริงออกมานะครับอย่างที่มันควรจะเป็นได้ นะครับ แต่เครื่องมือของการโค้ช กลับเป็นเรื่องของการถามการฟัง การสะท้อนกลับ ในมิติที่3การประเมินนะครับในเชิงกระบวนการเนี่ยนะครับ จะเป็นกระบวนการที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดเตรียมเอกสารหลักฐาน ในขณะที่การโค้ชเนี่ยเน้นการพูดคุยการร่วมกันหาคำตอบระหว่างตัวคนโค้ชนะครับ กับผู้ที่ถูกโค้ชหรือเรียกว่าโค้ชชี่ ในประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกลยุทธ์ในการพัฒนา ทั้งการประเมินและก็การโค้ชนะครับต่างก็มี เป้าหมายปลายทางที่สามารถนำไปประยุกต์สู่การเปลี่ยนแปลงได้แต่กลยุทธ์ของทั้งสองแบบเนี่ยต่างกัน กลยุทธ์ของการประเมินเพื่อการเปลี่ยนแปลงก็คือ เราจะใช้การประเมินและใช้ผลการประเมินนี่นะครับเป็นเบนช์มาร์กเปรียบเทียบ การเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้โดยมีความเชื่อว่าหากโรงเรียนสามารถบรรลุเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ได้ครบทุกตัว ก็จะเรียกว่าโรงเรียนนั้นประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่กลยุทธ์ในการพัฒนาโดยใช้แนวทางการโค้ชนั้นเนี่ยนะครับ จะเน้นนะครับการพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละบุคคลมากกว่า นะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งการประเมินและการโค้ชนะครับมีจุดดีจุดเด่นข้อจำกัด นะครับที่ไม่เหมือนกัน ศูนย์คุณธรรมนะครับก็เล็งเห็นประโยชน์ของเครื่องมือทั้งสองอย่างนี้นะครับการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ของศูนย์คุณธรรมจึงได้ประยุกต์ใช้ทั้ง การประเมินซึ่งมีมาตรฐานมีหลักเกณฑ์นะครับและประยุกต์ใช้แนวทางการโค้ชซึ่งช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายใน2เครื่องมือนี้นะครับจะช่วยทำให้การประเมิน จาก มีลักษณะที่แข็ง จากการประเมินที่ เน้นเอกสารมาเป็นการประเมินที่เน้นการสื่อสารเน้นความเข้าใจ เปลี่ยนจากการประเมินที่มีเกณฑ์มาตรฐานเครื่องมือเป็นเบนช์มาร์กเพื่อมีเป้าหมายให้บรรลุมาตรฐาน มาเป็นการเน้นเพื่อให้การประเมินนั้นช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในมากยิ่งขึ้น2เครื่องมือนี้ นะครับจะเป็นประโยชน์กับการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมครับ